กำลังมองหาที่เติมเงินในเกม ฟีฟ่า สิบหก ฟีฟ่า สิบเจ็ด หรือว่า ฟีฟ่า สิบแปด ไปดูได้ครับที่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
คอบอล ยี่สิบสี่ สถานีเพื่อคนรักฟุตบอลออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครวันนี้รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษรับสงกรานต์หมุนวงล้อลุ้น iPhone พี เอส โฟร์ และของรางวัลอื่นๆฟรีรวมกว่า ห้าแสน บาท ตลอดเดือนเมษายน
เราต้องมาลอง <laughs> ลองทดสอบในโปรไฟล์ของพี่ออสก่อนเว้ย ก่อนเราจะไปโปรไฟล์ของผมเอง เราต้องทดสอบอันนี้ก่อน ผมอยากได้ เก้าสิบ บวกอ่ะ มันจะมาเปล่าวะ เก้าสิบ บวก แม่ง อี เอ อะเนาะ อี เอ คงไม่ให้หรอก เก้าสิบ บวกนะ แต่ตัวกากๆก็มีเยอะนะเว้ย ต่ำสุดคือเท่าไหร่ว่า แปดสิบเจ็ดเนี่ย แปดสิบเจ็ด ยังไงต่ำๆเราก็ได้ แปดสิบเจ็ดเว้ย เกลืออะไม่เกลือ เชื่อผมอันนี้ไม่เกลือ ซี บี กองหลัง จัดไปแกขอ จัดไปจัดไป วับสเปนใครว่าสเปน ซี ดี เอ็ม โอ้บุสเกต อู้ บิสเกตเหรอ เก้าสิบสอง อู้ นี่แหละ ซี บี พี่ออส สุดยอดเลยหมอนี่เล่น ซี บี นะพี่ เชื่อผม โอ้ ทุกอย่างแม่งสุดตีนหมดเนาะ นอกจากวิ่งดู <laughs> เติม Shadow แม่งก็ไม่ได้ผล ส่งบอลแม่งโคตรเทพ ยิงหมาไม่แดก กระโดดไม่ดี แต่ผมว่า เสียดายวิ่ง ห้าสิบเจ็ดอ่ะ ถ้าวิ่งสักประมาณ หกสิบห้า พอใช้ได้นะ หกสิบห้า พอใช้ได้ เซโจบิสเกต โอ้ พุ่ง หกสิบแปด หลังจากพุ่งทำไมมันช้าลงวะ โอ้ ตัวละแสนนึงเลยเหรอ ผมขอ เก้าสิบ บวกนะเว้ย โปรไฟล์ผมอะมาครับผม มา พร้อมยัง มาลุ้นด้วยกันครับ มาลุ้นด้วยกัน ขอพลังหน่อยครับ ขอยิ่งกับดีๆหน่อย สัก เก้าสิบ ขึ้น เก้าสิบ ขึ้นก็แม่งสุดยอดเลยนะ เมื่อกี้เปิดไปก็ เก้าสิบ ขึ้นนะ เมื่อกี้เปิดไปก็ เก้าสิบ ขึ้น ขอ เก้าสิบ ขึ้นแม่งก็ดีใจมากครับผม
You think that you're better? Well, you better get ready. Bow to the master.
ซับ วับ
Oh, hell no!
Oh, hell no!
Hello, darkness, my old friend. I've come.
เฮียอะไรวะนะ เฮียอะไรวะนะ ชิบหาย เราทำยังไงอะโอ้เฮียชิบหายมาก ผมมีแค่ตัวเดียว ใน Community Team of the Season ในโปรไฟล์ผมนี่นะ แล้วเราได้ตัวซ้ำจาก สิบห้า กว่าใบ ยี่สิบ กว่าใบอะ No more ซ้ำ คิดว่าใครอะ ผมขอ แปดสิบห้า ต่ำๆสุดนะ แปดสิบห้า ขอ แปดสิบห้า แปดสิบสี่ อะไรเงี้ย E F L T O T S Player โดนบังคับเปิด อันนี้โดนบังคับ อี เอ พี ซี เอ โปรตุเกส แอล ดับเบิลยู ใคร เย้ วิ่งแปดสิบแปด เลี้ยงบอลแปดสิบเก้า ยิงแปดสิบห้า ส่งบอลเจ็ดสิบห้า ไม่ค่อยดี physical เจ็ดสิบหก โจต้า ขาดไปแค่หนึ่งเรทติ้งที่ผมได้เมื่อกี้อะอู้เย่ baby